ผู้ให้ความรู้ ในเรื่องของการทำไร่อ้อยอยู่ทางโซนภาคกลางเสียส่วนใหญ่ ก็ทำมาทางอีสานด้วยนะอีสานด้วยนะครับก็เข้าใจดีว่าภารกิจของพี่น้องชาวไร่อ้อย อีสานเนี่ยส่วนใหญ่ จะได้อ้อยแค่ สองมีดเท่านั้นเอง ใช่ไหมที่นี่สองมีดไหม สองมีดนี่อ้อยอ้อยใหม่ได้กี่ตันครับ ที่นี่ได้กี่ตันครับอ้อยใหม่ สิบห้าตันได้ไหม แล้วอ้อยตอล่ะ เจ็ดตัน ใช่ไหม เจ็ดถึงสิบตัน ทำไมเราไม่ได้อ้อยตอเราได้สิบห้าตันเหมือนอ้อยใหม่ ทำไมครับ เป็นอย่างครับพ่อ เป็นอย่างบ่ได้ อ้าวทำไมอ่ะ ดินมันก็คือเก่า นี่แหละอันนี้แหละคือความเข้าใจของเราที่เรายังเข้าใจไม่ละเอียดทั้งหมดเราไม่รู้จักอ้อยดี เป็นเพราะเรานี่แหละไม่รู้จักอ้อยดี ทำไมเราดินเราก็ตัวเก่า ฝนก็ตกเหมือนเก่าแปลงรุ่นอ้อยใหม่ได้สิบห้าตันแปลงนี้อ้อยตอเหลือเจ็ดตันมันเป็นเพราะอย่าง มันเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรครับมันต้องกลับมาเข้าใจว่าเป็นเพราะ เราดูแลมันไม่เหมือนกัน จริงไหม เราดูแลอ้อยใหม่กับดูแลอ้อยตอเหมือนกันไหม ไม่เหมือน ตอนปลูกอ้อยใหม่เราดูไหมเราใส่เราไถได้ไหมไถดินไหม ไถเออไถกี่รอย ไถกี่ทีสามทีเนาะเออ แล้วพอเป็นอ้อยตอได้ไถไหม อ้าวทำไมไม่ไถล่ะ ทำไมถึงไม่ไถประหยัดต้นทุนอ่ะนี่บอกแล้วประหยัดต้นทุนประหยัดไปก็เอาไปเจ็ดตัน ใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยอ้อยใหม่กับอ้อยตอ ผลผลิตควรจะใกล้เคียงกัน ถ้าใกล้เคียงกันนะน้ำพองหีบไม่ไหวแน่นอน รับประกันเลยน้ำพองหีบไม่ไหวครับเพราะอะไรครับเพราะอ้อยส่วนใหญ่ของพี่น้องชาวไร่อ้อย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออ้อยตอ อ้อยใหม่มีอยู่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าทำอ้อยตอได้ผลผลิตเท่าอ้อยใหม่น้ำพองหีบได้ไหวไหมไม่มีทางครับ ยังไงก็หีบไม่หมดผลผลิตสิบห้าตันใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำพองจะหีบไหวได้ไงไม่มีทาง แต่ชาวไร่ทำไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะชาวไร่เข้าใจว่าอ้อยตอยังไงก็ได้แค่เจ็ดตัน ต้องเปลี่ยนความคิดก่อน เราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนว่าเราจะทำยังไงอ้อยตอเราให้ได้สิบห้าตันหรือยี่สิบตันได้มากกว่าอ้อยใหม่ อย่างนั้นแหละแล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อจริงๆมันทำได้ แต่เราไม่ทำเอง ถูกไหมครับมันต่างกันตรงไหนล่ะระหว่างอ้อยใหม่กับอ้อยตอก็ตรงนั้นก็อ้อยใหม่ได้สิบห้าแต่ตรงนี้อ้อยตอได้เหลือเจ็ดเรามาดูครับ อ้อยใหม่ เวลาเราทำเราไถกี่รอยสามรอยสี่รอย แล้วเราก็เอาพันธุ์อ้อยไปใส่เอาปุ๋ยใส่ไหม ใส่ใส่ตอนที่เราปลูกเลยไหม ใส่ตอนที่เราปลูกบางคนมีน้ำให้น้ำเลยไหมให้น้ำเลยอ้อยตอเราเคยไถไหม ตัดปุ๊บเราไถเลยไหม ไม่ไถเลยเอาน้ำใส่ไหม เอาปุ๋ยให้ไหม แล้วมันจะโตไหม นี่คือความเข้าใจครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนตอนนี้คนภาคกลางครับตัดปุ๊บภายในเจ็ดวันใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อ้อยเขาก็ได้สิบห้าตันยี่สิบตันเหมือนกัน เพราะอะไรครับเขาไม่รู้เขารู้ว่าอ้อยเนี่ย มันต้องการกินทั้งปุ๋ยกินทั้งน้ำหลังจากที่ตัดปุ๊บพลังงานที่มันจะงอกเป็นอ้อยมันเหลือนิดเดียวแล้ว พลังงานในการงอกมันมาจากไหนอ้อย รู้ไหมอ้อยมันงอกมาได้ยังไงอะไรอ้อยทราบไหมครับ ไม่รู้อะใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาเอง มันงอกมาจากเง่าของมัน เวลาเราตัดปุ๊บเง่ามันเหลืออันเล็กนิดเดียว พลังงานมันก็เหลือนิดเดียว ดังนั้นเวลาพลังงานมันเหลือนิดเดียวมันก็ออกหน่อมาเหลืออันเล็กนิดเดียว อ้อยตอเราก็เลยได้ผลผลิตน้อยอ้าวแล้วทำไมอ้อยใหม่มันงอกดีก็เราเอาพันธุ์อ้อยลำมันนั่นแหละคือพลังงานของมัน มันคือพลังงานของมัน มันเวลามันงอกขึ้นมามันก็กินพลังงานที่อยู่ในลำมันแต่พอเวลาเป็นอ้อยตอลำมันไม่มีแล้ว ลำมันหายไปแล้วมันเหลือแต่เง่ามันอันเล็กนิดเดียว ดังนั้นไอ้พลังงานของมันก็จะเหลือแค่เง่ามันนิดเดียวนั่นแหละแต่ถ้าเราไม่รีบใส่ปุ๋ยให้มัน มันก็จะเหลือหน่ออันเล็กๆอย่างที่เราเห็นนี่แหละ เพราะมันจะไปกินตรงไหนได้มันก็กินไอ้เง่ามันอันเล็กๆนั่นแหละแล้วค่อยๆงอกออกมาผลผลิตเราก็เลยตกต่ำครับผม ดังนั้นสิ่งที่เราจะดีที่สุดที่จะทำให้ผลผลิตเราดีขึ้นมาเหมือนอ้อยใหม่ ตัดปุ๊บ ต้องรีบฝังปุ๋ยปั๊บเพื่อให้มันกินพลังงานที่มันเหลืออยู่น้อยให้มันเป็นอ้อยเหมือนอ้อยใหม่ เห็นไหม ทำให้มันเหมือนอ้อยใหม่ให้ได้ เราปลูกอ้อยเราบอกเราใส่ปุ๋ยรองพื้นถูกไหม ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้นจะดีไหมจะงามบ่ มันไม่งามเห็นไหมแต่ทำไมอ้อยตอเราไม่รีบใส่ ก็ปุ๋ยมันยังไม่มาโรงงานยังไม่ให้นั่นไปโทษโรงงานซะอีก เห็นไหม เราต้องพร้อมครับ นะครับอย่าไปโทษดินบางคนบอกโอ้ยดินฉันมันไม่ดี เดี๋ยวมันก็เหลือเจ็ดตันอันนี้ไม่ถูกครับ นะถ้าอ้อยใหม่ได้สิบห้าตันอ้อยต่อก็ต้องได้สิบห้าตัน นะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนความคิดก่อน นะครับดังนั้นหลักการของเราทางภาคกลางเขาตัดปุ๊บภายในเจ็ดวันเนี่ยเขาจะต้องรีบเอาเครื่องผ่ากอมาฝังปุ๋ยก่อน นะเอายูเรียไปใส่ให้มันก่อนเพื่อให้มันกินพลังงานยูเรียคือพลังงานครับอ้อยเขาใช้ยูเรียนี่แหละเป็นพลังงานเราเคยสังเกตไหมอันนี้เป็นถังน้ำโดยปกติ นะครับขบวนการเนี่ยเราจะต้องให้น้ำด้วยนะครับก็คือเราจะฝังยูเรียลงไปกลางแถวอ้อยเลยนะเราจะผ่าลึกลงไปประมาณสักสิบห้าเซน
อ้อยผมไม่เสียหายเลยครับ
ไม่ตายแน่นอนนะฮะมีแต่งามอย่างเดียวเพราะอะไรครับเพราะว่าเง่ามันเนี่ยมันไม่ได้ถูกงัดขึ้นมา เง่ามันอยู่ที่เก่านะมันไม่ได้โดนงัดขึ้นมาเด้อบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวเง่ามันจะตายไม่ต้องกลัวครับเพราะเง่ามันไม่ได้ถูกงัดขึ้นมาเขาจะผ่าข้างหน้าจะมีจานใบมีดผ่าให้มันแหวกลงไปก่อนนะเอาใบที่มันมีขวางขวางอยู่เนี่ยผ่าให้ขาดก่อนแล้วก็มีล้อตัวเนี้ยเป็นตัวนำผ่าร่องให้ลึกประมาณสิบห้าเซนอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็จะมีปุ๋ยลงมาฝังไว้
ปุ๋ยแนะนำเป็นสูตรอะไรครับตัวนี้
สิบสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ
ยูเรีย
อ่าก็คือยูเรียนั่นแหละสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับเพราะอะไร
ผมเห็นมีถังสองลูกนี่มันคืออะไรครับ
เอ่อโดยปกติตอนนี้ ปัญหาของพวกเราไม่ได้มีแค่เรื่องแล้งอย่างเดียวปัญหาของเรามีเรื่องปลวก แปลงเนี้ยวันนั้นผมมาสำรวจคุณกิตเจอเลย
มีปลวก
ด้วงหนวดยาว ที่นี่เขาเรียกแมงกอกเนาะ
ใช่
เออ
คั่วกินอร่อย
โอ้โหอย่างแซ่บนะครับ ด้วงหนวดยาวเป็นตัวที่อันตรายแต่ชาวไร่ไม่เคยสำรวจนะครับแล้วจัดการยากมากแล้วถ้ามันระบาดขึ้นมาเนี่ยทำให้ผลผลิตชาวไร่ตกต่ำมากๆมันกินตั้งแต่อ้อยเล็กยันอ้อยโตเลยแล้วก็แปลงเนี้ยที่ผมดูมันมีด้วย
แล้วเราจัดการมันยังไงได้บ้างครับ
เออเราใช้สารฟิโฟนิล นะครับฟิโฟนิลเป็นชื่อสามัญนะครับตัวเนี้ยตัวเดียวที่จัดการด้วงหนวดยาวได้แล้วก็จัดการเรื่องปลวกได้ไส้เดือนแดงได้ไส้เดือนฝอยได้ นะครับแล้วก็มดแดงได้นะครับดังนั้นถ้าเราเจอในแปลงเราไปสำรวจแล้วเราเจอเรื่องปลวก ด้วงหนวดยาว นะครับมดแดงไส้เดือนแดงไส้เดือนฝอย แนะนำใส่ลงไปด้วยมันจะมีอยู่ฝั่งนี้เป็นช่องเล็กๆใช่ครับ
ถังนี้ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ใส่ยูเรีย
อันนี้ยูเรีย
ฝั่งนี้ใส่ฟิโปนิล
ฟิโฟนิลครับมันจะลงไปอัตราประมาณไร่ละประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมไม่ได้เยอะ
ซึ่ง ซึ่งเพียงพอสำหรับควบคุมแมลง
อ่าเราคำนวณแล้วว่าพอดี นะครับแล้วก็ไม่แพง
ยูเรียล่ะครับยูเรียมันจะออกประมาณกี่กิโลต่อไร่ครับ
ยูเรียเนี่ยตอนนี้เราใช้อยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ถือว่าเพียงพอและกับอัตราที่มันต้องการ
อยากใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมครับ
นะครับ ก็ถ้าเยอะกว่านี้ก็หนึ่งเปลือง ข้อที่สองก็คือมันจะทำให้ อ้อยเราเนี่ยมันกินโชกยูเรียเกินไปอ้อยต้องบอกก่อนมันชอบกินยูเรียนะชอบกินมากๆเลยยิ่งใส่เท่าไหร่มันยิ่งชอบแต่พอมันกินยูเรียเกินไปเนี่ยมากเกินไปเนี่ยกลายเป็นใบเขียวมากเกินไปอันนี้มันจะอ่อนแอ
มันมันจะอ้วนเกิน
มันจะอ้วนเกินใช่แล้วคราวนี้พอเด็กอ้วนเนี่ยแล้วพี่ให้มันกินอ้วนแล้วไม่ให้มันกินอะไรอีกเนี่ยมันจะไม่ไหว
มันจะไม่สู้แรง
ตัวมัน มันจะสู้ไม่ไหว
ครับ
อ่ามันจะไม่ไหวครับดังนั้นอย่าให้เยอะเกินไปบางคนบอกเฮ้ย สิบห้ากิโลน้อยไปเว้ยเอาลูกหนึ่ง
อยากได้
แต่กอบึ้มเลย
อยากได้อ้อยเยอะไง
อยากได้อ้อยเยอะแต่กอเยอะเลยแต่พอผ่านมาอีกสองเดือนหายหมดเลย นะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนเป็นเรื่องอันตรายนะครับไม่ไม่ไม่ควรเยอะขนาดนั้นนะครับ
แล้วแล้วน้ำเนี่ยครับมันตก
น้ำ
ถังสองร้อยลิตรสองลูกนี่มันมันใช้ได้กี่ไร่ครับ
เอ่อโดยปกติเราจะให้น้ำเนี่ยไร่หนึ่งประมาณ สองพัน ลิตร
สองพันลิตรนะครับ
อย่างเยอะอันนั้น สองพัน ลิตรนี่คือเยอะแล้ว
ครับ
แต่โดยปกติก็แค่ประมาณ หนึ่งพัน ลิตรต่อไร่นะครับคราวนี้ถังเนี่ยมันแค่สองร้อย สองข้างคือสี่ร้อย มันก็จะได้ประมาณสักครึ่งไร่
ครับ
คราวนี้บางคนบอกโหครึ่งไร่ต้องมาเติมน้ำเสียเวลาภาคกลางเขาจะใช้แทงน้ำที่อยู่บนหลังคา
สามารถเสริมแท้งไว้ที่แทรกเตอร์ได้
ใช่อ่าแทรกเตอร์ก็คือเอาไว้หลังคา
จะเอากี่พันลิตรก็ว่าไป
สองพัน ก็ได้หรือด้านหน้ารถไถก็ได้ สองพัน ลิตรถามว่าบางคนเอ้าแล้วทำไมไม่มาเอาเครื่องมือไว้บนเครื่องมือเลย เราก็เลยบอกถ้าไว้บนเครื่องมือรถไถเราจะยกไหวไหมล่ะ
อ่าครับ
รถไถเราก็ยกไม่ไหวเด้อพ่อรถไถเราเนี่ยปกติมันจะยกได้ประมาณสักตันครึ่งต้องกลัว
ไม่ต้องเป็นรถเก้าสิบแรงร้อยแรง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นครับขอให้ยกได้อย่างเดียวใช้ได้หมดเพราะมันไม่ได้กินแรงม้ามันลากไปเฉยๆนะครับล้อหลังทำหน้าที่อะไร เออยังเห็นว่าไอ้ล้อหลังมันเป็นร่องตัววี
เป็นเหล็กเป็นเหล็กด้วยนะเนี่ย
ล้อหลังเนี่ยเป็นเหล็ก อ่าเป็นเหล็กครับนะครับแข็งแรงตัวนี้จะทำหน้าที่ในกรณีปิดแผล นะมันจะมีตัวผ่าให้เกิดแผลก่อน นะตัวหน้าทำให้มีแผลแล้วตัวนี้ก็ฝังปุ๋ยลงไปเอาน้ำใส่ลงไปแล้วตัวนี้ก็ทำหน้าที่ปิดแผลก็คือปิดไม่ให้ยูเรียเราหนี นะครับเพราะเราฝังปุ๋ยลงไปแล้ว
เพราะว่ายูเรียเนี่ยถ้าปล่อยเขาโดนแดดโดนอะไรเนี่ยมันจะระเหย
ก็ประมาณสัก
มันจะหายไปกับสายลม
สิบกว่าชั่วโมงหายหมดแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยปิดเอาไว้
ปิดเอาไว้ไม่ให้เหมือนกับเราปิดปากถุงเอาไว้นะครับให้อ้อยเราได้กินอย่างเดียวนะถ้าเราไม่ปิดเอาไว้เดี๋ยวปุ๋ยเราหนีหมดนะครับคราวนี้วิธีการปิดเราก็ต้องตั้งที่สปริง บางดินบางที่มันแข็งเนาะเราก็ตั้งสปริงให้มันกดเยอะหน่อยบางที่ดินมันอ่อนก็ไม่ต้องออกแรงเยอะก็คลายสปริงลงหน่อยนะครับเพราะล้อมันจะเด้งขึ้นเด้งลงได้นะครับ
เครื่องมือตัวนี้ต้องบำรุงรักษาอะไรบ้างครับ
ก็หลังจากใช้ก็ควรจะล้างให้สะอาดเพราะว่ามันมีสารเคมีอยู่นะครับแล้วก็ปุ๋ยอยู่นะครับดังนั้นควรจะล้างทำความสะอาดแล้วก็พวกโซ่ต่างๆพวกนี้จุดหมุนเนี่ยก็ควรที่จะหาน้ำมันหล่อลื่นหล่อเคลือบเอาไว้หลังจากที่เราใช้ให้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ได้นานครับเครื่องมือไม่ต้องกลัวนะครับยังใช้ได้นานระบบน้ำเนี่ยข้อดีนะครับคุณกิตตัวเนี้ยมันเป็นระบบใช้วาล์วไฟฟ้า บางคนบอก
คนขับไม่ต้องวิ่งลงมาเปิด
ไม่ต้องไม่ต้อง
นั่งรอๆอยู่บน
นั่งอยู่รอๆอยู่บนนั้นใช่
อยู่บนเบาะเลยบนหัวเก๋งเลย
อ่าเดี๋ยวเขาจะมีอ่านเนี่ยเขามีสวิตช์ไฟฟ้ายกให้ดูค้นเปิดอยู่ข้างบนเรียบร้อย
โอ
นะครับ
ไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอ่ะลองเลยไหมครับ
ดีครับลองครับ
อ่ะลองเลยเอาแถวนี้เลยนะ เอาแถวนี้เลยเดี๋ยวผ่าให้ดูตรงข้างหน้านี่แหละรอมานานแล้ว อ่ะลองดูครับผม ยกหาง อ้าวครับ เปิดน้ำให้ดูหน่อยสิมันไหลไหม ไหลไม่ว่าอ่ะไหลแค่นี้แหละ
น้ำออกมาแค่นี้
นะ แนะนำว่าผ่ากอไม่ควรเดินเร็วควรจะเดินด้วยเกียร์ประมาณสโลสาม สองสาม
แล้วเร่งเครื่องเร่งเครื่องเยอะไหมครับ
ช้าๆเครื่องก็ประมาณสักพันพันสองร้อยพันสามร้อยพอไม่ต้องเร่งรอบเยอะครับเปลืองน้ำมัน
ไม่ต้องให้ควันตั้งนะครับ
ไม่ต้องนะครับไม่ต้องครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับอ่ะลองดูครับผม
น้ำพันลิตรต่อไร่ก็ประมาณสิบลิตรต่อเมตร
อ่าประมาณสิบเลย
ถ้าน้ำสองพันลิตรต่อไร่ก็ประมาณยี่สิบลิตรต่อเมตรนะครับโดยประมาณ
ใช่ อ่าไปเลยครับ ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ
ได้น้ำได้ยูเรียโอ้
สบายเลยอ้อยกินน้ำกินยูเรียนะแตกกอทันทีบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวงอหน่อเราจะหายเปล่าวะเนี่ย ไม่ต้อง
ใบอ้อยที่มีอยู่ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ไม่เป็นเลยเห็นไหม
นะฮะ
ไม่มาติดขาไม่สร้างภาระอะไรครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องจูดใบทิ้ง
ไม่ต้องเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับมาขุดดูกันว่าจริงๆดินเรามันจะเป็นยังไงหลังจากที่ผ่าไปแล้วมันมีร่องยังไง
นะฮะ
อ่านะอ้าวพนักงานขุดมานิดอธิบายหน่อยเราต้องการให้ความชื้นมันอยู่ข้างล่างนะครับ
ต้องเข้ามาจากหัวร่องสักห้าเมตรขึ้นไปครับแล้วมาตรวจ
อ่า ห้าเมตรอ้าวยัง อ่าเข้ามาดูเห็นไหมครับพอเราขุดมาเริ่มเจอความชื้นเห็นไหมครับ
เชิญเชิญเชิญดูได้นะครับ
เห็นไหมครับ ดูได้ครับ จะเห็นว่าเนี่ยนี่มันผ่าไปแล้วเห็นไหมครับแต่ว่ามันปิดสนิทเห็นไหมครับ
อันนี้เป็นร่องเดี่ยวหรือร่อง
เห็นไหมครับนี่เห็นไหมนี่ลองเดี๋ยวนี้มันผ่าไปแล้วครับ อ่านี่รากมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เอามือเนี่ย
อ่านี่เห็นไหมนี่
เหมือนเหมือนกับว่ามันจะไม่มีอะไร
ไม่เห็นอะไรเลยเพราะมันปิดถุงเรียบร้อยปุ๋ยเราไม่หายแน่นอน
อ่าลอง พี่ลองจับลงไปดู
แล้วรากมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเปียกเห็นไหมครับ
เออมันลงไปจริง
ถ้าถ้าสมมติ
เปียกไหมครับ
ๆอา
นะครั่บ
อ่าเห็นไหม
ถ้าสมมติว่าเราไม่ให้น้ำเราเราโรยเฉยๆครับ
วางน้ำหยดครับบางคนบอกเฮ้ยที่บ้านเขาวางน้ำหยดอยู่แล้วก็ไม่ต้องให้น้ำเลย
สิบเซน
ไม่ไม่มีน้ำอย่างนี้ครับ
ครับ ถ้าไม่มีน้ำแนะนำให้น้ำหน่อยครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะละลายยูเรียไม่ได้
ต้องต้อง
พอละลายยูเรียไม่ได้รากมันก็จะ
ต้องน้ำมาช่วย
ใช่เพราะตอนนี้ดินมันแห้งเกินไปถูกไหมครับ
แค่
อ่ามันจะแห้งแห้งเกินไปมันจะไม่ไหว
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่ต้องทำใช่อย่างนี้นะครับ
ใช้ใช้ยูเรียผสมน้ำเลยได้ไหมฮะ
เออไม่ดีครับเพราะว่าเพราะว่ามันจะทำให้อัตราการควบคุมควบคุมยาก
อ้อยเขาปลูกอะครับ ต้องเป็นร่อง ร่องเดี่ยวแล้ว
นะครับอันนี้เราคำนวณไว้ให้แล้วน้ำเท่าไหร่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับคำนวณไว้ให้แล้ว
มียูเรียลงไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
มีแล้วเรียบร้อยครับผม อ่าแต่ว่าจังหวะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าแปลงนี้มันตัดมาเป็นเป็นเดือนแล้ว
อ๋อ
มันเลยจังหวะเวลาแล้วนะครับจะให้ดีเนี่ยหลังจากตัดปุ๊บเริ่มเห็นหน่ออ้อยนิดๆผ่าเลย
สิบเซน
ประมาณประมาณ
ผ่า
เจ็ดวันครับไม่เกินเจ็ดวันผ่าเลยเพราะเพราะอะไรครับเพราะดินตอนนั้นมันยังไม่แข็ง
เจ็ดวัน เจ็ดวัน เจ็ดวัน
แล้วก็ข้อที่ดีคือตอนนั้นยังมีความชื้นอยู่
อ่า
พอเราผ่าปุ๊บแล้วเราให้น้ำปุ๊บมันจะเชื่อมกันพอดี
อ่า
นะครับแต่ตอนนี้มันแข็งเกินไปละแข็งมากๆนะครับแข็งมาก
อ่า
พี่สมนึกครับมีคำถามว่าถ้าผมปลูกอ้อยร่องคู่ไอตัวผ่าผมมันจะอยู่ตรงไหน
ๆครับ ตรงกลางพอดีครับ
ตรงกลางระหว่างคู่นั้นเนาะ
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องผ่ากลางกออย่างนี้ครับไม่จำเป็นครับเราผ่าข้างๆก็ได้ครับ
ครับ อ่ามันจะเป็นสองแถวของอ้อยของเราเราผ่าลงไปตรงกึ่งกลาง
ได้ คือเหมือนง่ายๆครับตอนนี้เราต้องการจะฉีดฉีดยาเข้าเส้นเลือดใหญ่
เอาปุ๋ยไปกระตุ้น
คือให้มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆรากมันเลยพอมันรากมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเราเอายูเรียกับน้ำอยู่ตรงนี้ตรงปุ๊บเนี่ยนิดเดียวปุ๊บรากมันจะดูดน้ำปุ๊บดูดปุ๋ยปุ๊บแตกออกลูกออกเลย
น้ำไปกระตุ้นเขา ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่ถ้าเราไป
ถ้าถ้างอกแล้ว
หน่อจะไม่เป็นอย่างนี้
รอยล้อ
ถ้าถ้างอกประมาณสัก นี้
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผมแต่ว่าจังหวะมันช้าไปแล้วจริงๆจังหวะมันช้าไปแล้ว
ทีนี้ก็ต้องต้องปรับใหม่
อ่าเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ครับ
เจ็ดวัน
ต้องต้อง
ก็
เจ็ดจะได้เหมือนกับปลูกอ้อยใหม่
เราดูครับหน่อเนี่ยมันแค่นี้เองเนี่ย มันจะไปไหวไหมเนี่ย เนี่ยมันน้อยเนี่ยเห็นไหมครับ
ถ้าเกิดแล้ว
เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวดินเราจะเสียเง่าเราจะงัดขึ้นมาไหมไม่มีฮะเห็นไหมไม่เห็น
เนี่ยมองไม่เห็นเลย
สนิทเลย คือน้ำกับปุ๋ยมันลงไปเรียบร้อยและไอ้หน่อเล็กๆเง่าเล็กๆพวกเนี้ยมันก็จะกินปุ๋ยปุ๊บมันจะแตกลูกมันไม่ใช่สภาพนี้ครับมันจะเป็นหน่ออ้วนๆออกมาเลย
ถ้ามันไม่มีอะไรมาเสริมมันก็ไม่มีอะไรกิน
ไม่ไหวครับ
มันจะไม่รอด
มันก็ไม่รอดผลผลิตเราก็ตกครับถ้าถ้ายิ่งเรามีน้ำหยด สุดยอดเลยครับพอเราฝังปุ๊บน้ำหยดลงปุ๊บเจ๋งเลยครับ แต่ไอ้ผ่ากอนี่มันผ่าทั้งวันนะ ดังนั้นช่วงบ่ายถ้าเราไปผ่าแล้วฉีดไปอันนั้นไม่ได้ประโยชน์เลยเพราะปากใบมันปิดไปแล้ว ต้องรอพรุ่งนี้อีก
ความเห็นผมอีกอย่างนะครับว่าถ้ามันยังเล็กอย่างเงี้ย พื้นที่รับปุ๋ยมันมีน้อย
ใช่
ถ้าเราฉีดไปน่ะมันก็เหมือนกับว่าประสิทธิภาพที่ที่มันจะได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เหมาะสม
มันไม่คุ้มค่ากัน ใช่มันยังไม่คุ้มค่า
ที่จะทำณเวลานี้
ครับเดี๋ยวรอให้มันเป็นกอใหญ่ๆก่อน
อ่า
อ่าแล้วมีใบใหญ่ๆก่อนสามารถดูดอาหารได้เยอะทางใบแล้วก็สังเคราะห์แสงได้ดีๆแล้วเราค่อยมาฉีดอันนั้นโอเคอาจจะได้ประโยชน์แต่ว่าเลือกฉีดช่วงเวลาด้วยนะ ตั้งแต่ตั้งแต่ตีห้าถึงไม่เกินเก้าโมงเช้าเพราะหลังจากนั้น
ตีสี่ไม่ได้เหรอพี่
ตีสี่ก็ได้ครับ จริงแล้วเนี่ยใบอ้อยเราไม่จำเป็นต้องใช้ยูเรียในการย่อยสลายหรอกแค่ขอแค่มีความชื้นในอากาศแต่ปัญหาเราไม่ย่อยเพราะอะไร
ไม่มีความชื้น
ก็มันไม่มีดินน่ะ กระบวนการมันต้องมีการย่อยสลายก็คือต้องมีดินมีความชื้นแต่เราไว้บนดินหน้าดินอย่างเงี้ยมันแห้ง มันก็ไม่ย่อยครับอยู่อย่างนี้เป็นเดือนมันก็ไม่ย่อยครับแต่พอคุณเอาเดี๋ยวคุณคลุกใบปุ๊บเนี่ย ไม่เกินยี่สิบวันมาดูได้เลยครับเหลือแต่ดินหมดเลย ก็คือมันเกิดปฏิกิริยาในการย่อยสลาย
ถ้าถ้าสมมติน้ำเคหรือน้ำสาใส่อย่างนี้มันโอเคไหม
ก็
ที่เขาราดก่อนนะ
ถ้า ถ้าราดแล้วเนี่ยแล้วก็มันไม่ไม่ร้อนไอ้มันไม่แห้งอ่ะ ถูกไหมครับเพราะว่าการย่อยสลายคือมันต้องมีความชื้นมาช่วยในการย่อยสลาย
ผมผมขออนุญาตเสริมว่าที่น้องก็ถามน้ำ เค เอ เนี่ยมันเป็นน้ำที่มาจากกระบวนการผลิตของโรงงาน ซึ่งมันเอามาราดเนี่ยมันจะได้เรื่องของ ธาตุอาหาร
ทานอาหารนิดนึง
นิดนึงแล้วก็เราจะได้ความชื้น
นิดนึง ใช่
ซึ่งธาตุอาหารเนี่ยมันก็จะช่วยให้ใบอ้อยเราย่อยสลายเร็วขึ้นด้วย
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
เมื่อกี้ที่บอกว่า
แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันในดินเนี่ยเราสามารถเอาดินมาทับมันแล้วเดี๋ยวพอมันมีความชื้นปุ๊บมันก็จะเกิดการเรียก ferment ก็คือการย่อยสลายนั่นแหละมันก็จะไปได้เร็วขึ้น
เดี๋ยวตัวนี้มีอีกตัวสาธิต
อ่าเดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี